ค่ะในเช้าวันนี้นะคะ อยากให้เราเปิดในพระธรรม เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสิบสี่ค่ะ เปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เรียมบรรดาธรรมิกชนที่ซื่อสัตย์ในพระเยซูคริสต์ซึ่งอยู่ที่เมืองเอเฟซัส ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ประทานพรไฟจิตวิญญาณทุกอย่างแก่เราในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ ดังเช่นในพระคริสต์พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลก เพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงกำหนด เราไว้ล่วงหน้าด้วยความรัก ให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ ตามความชอบพระทัย และพระประสงค์ของพระองค์ เพื่อเป็นที่ยกย่อง พระคุณอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ที่ทรงให้แก่เราเปล่าๆ ในพระเยซู ที่พระองค์ทรงรัก ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์คือ ได้รับการยกโทษจากการละเมิดโดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า ซึ่งประทานแก่เราอย่างเหลือล้นด้วยปัญญาและความเข้าใจทุกอย่าง พระเจ้าโปรดให้เรารู้ ความลับลึกแห่งพระประสงค์ของพระองค์ตามความชอบพระทัยของพระองค์ที่ทรงดำริ ไว้แล้วในพระคริสต์ ทรงประสงค์ที่จะทำให้แผนงานสำเร็จเมื่อเวลาครบบริบูรณ์แล้ว คือที่จะทรงรวบรวมทุกสิ่งทั้งที่อยู่ในสวรรค์และในแผ่นดินโลกให้อยู่ในพระคริสต์ และในพระคริสต์นั้นเราก็ได้รับการทรงเลือกด้วย คือถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ตามพระเจตนารมณ์ของพระเจ้าผู้ทรงทำกิจทุกอย่างตามพระดำริแห่งพระทัยของพระองค์ เพื่อ เราผู้มีความหวังในพระคริสต์ ก่อนผู้อื่นจะอยู่เพื่อยกย่องพระเกียรติของพระองค์ ในพระคริสต์ท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นด้วย คือ เมื่อ พวกท่านได้ยิน สัจวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่านและวางใจในพระองค์แล้ว พวกท่านก็ได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ทรงสัญญาไว้ พระวิญญาณนั้นเป็นมัดจำในการ รับมรดกของเราจนกว่าคนของพระเจ้าจะได้รับการไถ่เพื่อเป็นการยกย่องพระเกียรติของพระองค์ ค่ะในเช้าวันนี้นะคะก็ให้หัวข้อ การเฝ้าเดี่ยวว่า พระคริสต์ผู้เดียวเพียงพอ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน และเป็นคนของพระเจ้า เราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราโดยการมีชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์ เพราะว่าพระคริสต์ผู้เดียวเพียงพอสำหรับชีวิตของเราทุกคน การมีชีวิตที่มีพระคริสต์ผู้เดียวเพียงพออย่างไรจากพระธรรมเอเฟซัส บทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสิบสี่นะคะ ทำให้เราได้เห็นเมื่อเรามีชีวิตในพระเยซูคริสต์พระคริสต์ผู้เดียวก็เพียงพอสำหรับชีวิตของเรา อย่างที่หนึ่งนะคะเพราะพระเจ้าทรงจัดเตรียมพระพรฝ่ายวิญญาณ เปาโลเป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ โดยน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือการตัดสินใจของพระองค์ไม่ใช่สิ่งที่ เปาโลเลือกหรือวางแผนไว้ดังนั้นเขาจึงมีสิทธิอำนาจของพระเจ้า พระเจ้าทรงใช้เปาโลและมอบหมายหน้าที่พร้อมด้วยพระราชกิจหรือพระกิตติคุณ พระธรรมเอเฟซัส เขียนโดยอาจารย์เปาโล เขียนถึงคริสตจักรในเอเฟซัสซึ่งอาจารย์เปาโลผู้เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คริสเตียนเข้าใจ พระประสงค์นิรันดร์ของพระเจ้าเข้าใจถึงพระคุณสันติสุขและแผนการแห่งความรอด รวมถึงการดำเนินชีวิตใหม่ในพระคริสต์เปาโลใช้คำว่าในพระคริสต์หลายครั้งในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสิบสี่นะคะ คริสเตียนมีชีวิตในพระเยซูคริสต์หรือไฟจิตวิญญาณอยู่ในพระคริสต์ พระเจ้าทรงประทานพระพรไฟจิตวิญญาณแก่เรามากมายนะคะโดยทาง ความเชื่อ วางใจในพระเยซูคริสต์ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์มีพระพรเกิดขึ้นมากมายในชีวิตของเรานะคะ ทั้งที่เรามองเห็นและมองไม่เห็น รวมทั้งพระพรที่มาถึงในอนาคต ด้วย เปาโลกล่าวว่าพระเจ้าผู้ที่เราสมควรสาธุการแด่พระบิดานะคะก็คือสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้านะคะและของเราทุกๆคนในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อ พระเจ้าผู้ที่เราควรจะสรรเสริญเป็นผู้ทรงโปรดประทานพระพรพระพรนี้เป็นพระพรที่ ฝ่ายวิญญาณนะคะ ไม่ใช่พระพร ฝ่ายวัตถุแต่เป็นพระพรที่มาจากสวรรค์ ไม่ใช่พระพรแห่งโลกแต่เป็นพระพรนิรันดร์ไม่ใช่พระพรชั่วคราวพระเจ้าทรงจัดเตรียมพระพรฝ่ายจิตวิญญาณสำหรับเราทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ และเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่สำหรับเราทุกคนในฐานะที่เราเป็น ผู้เชื่อ และพระเจ้ายังคนประทานสันติสุขและพระพรมากมายอีกด้วยแก่เราทั้งในปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้า ดังนั้นเราควรใช้ชีวิตของเราด้วยการสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี และสรรพสิ่งพระพรที่มาสู่ชีวิตของเราด้วยให้เราขอบคุณพระเจ้า การมีชีวิตที่มีพระคริสต์ผู้เดียวเพียงพออย่างไรอย่างที่สองนะคะ เปาโลเขียนว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกเราไว้ในพระคริสต์ การเลือกของพระเจ้าเกิดขึ้นก่อนที่จะทรงสร้างโลก เปาโลต้องการจะเน้นว่าความรอดขึ้นอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าอวยพรผู้เชื่อ เราไม่ได้รอดเพราะเราสมควรรอด แต่เพราะพระเจ้าประทาน พระคุณและความรอดให้ ด้วยน้ำพระทัยกว้างขวางของพระเจ้า สำหรับผู้เชื่อนั้นเกิดขึ้นโดยพระราชกิจของพระเจ้า พระเจ้าทรงอวยพรผู้เชื่อ เพราะพระเจ้าทรงเลือกผู้เชื่อ ให้ผู้เชื่อเข้าสู่การเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าทรงรักเราก่อนที่จะเริ่มสร้างโลกเสียอีก นั้นชี้ให้เห็นว่าพระองค์รักเราไม่ใช่เพราะการกระทำใดๆของเรา เพราะก่อนที่เราจะมีชีวิตหรือมีตัวตน ก่อนที่เราจะ ได้ทำอะไร พระองค์ก็ทรงรักเราแล้ว และวันนี้ไม่ว่าเราจะเป็นเช่นไร พระเจ้าผู้ซึ่งเป็นพระบิดาของเรายังคงรักเรามาก หากแม้ว่าเรากำลังเดินถอยหลังห่างจากพระเจ้าหรือพระองค์ พระองค์ก็ยังทรงรักเรา หรือความรักของพระเจ้าก็ยังทรงอยู่ต่อในชีวิตของเรา หรือรักเราไม่เคยน้อยลง พระองค์ปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเห็นเราอยู่ในทางของพระเจ้า และแม้ว่าคนที่ผิดพลาด พระองค์ก็ปรารถนาให้พวกเขากลับมาหาพระองค์ด้วยเช่นกัน วันนี้ไม่ว่าเราจะเป็นเช่นไร ให้เราเชื่อในความรักของพระเจ้า ให้เชื่อในความรักของพระเจ้าว่า พระองค์ทรงรักเราอย่าไม่เสี่ยงใคร เพราะพระเจ้าทรงเลือกเราไว้แล้วสำหรับพระองค์ การมีชีวิตที่มีพระคริสต์ผู้เดียวเพียงพออย่างที่สาม เพราะพระเจ้าประทานการทรงไถ่ในพระคริสต์และ ประทานตรานผู้เชื่อด้วยพระวิญญาณ ในพระเยซูคริสต์นั้นเราได้รับการไถ่บาปด้วยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า การสิ้นพระชนม์ของพระองค์ชี้ถึงความจริง การไถ่บาปและการอภัยโทษ การไถ่เป็นการจ่ายราคาเพื่อให้ ไถ่ถอออกจากการเป็นทาส พระเยซูทรงจ่ายราคาเพื่อปลดปล่อยให้เราเป็นอิสระ ในการเป็นทาสโดยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ ในสมัย ของพระคัมภีร์เดิมนะคะ พระเจ้าทรงโปรดอภัยบาปก็ต่อเมื่อการหลั่งเลือดของสัตว์ แต่บัดนี้นะคะเราได้รับความรอดบนพื้นฐานของการหลั่งเลือดของพระเยซูคริสต์ คือพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ในฐานะเครื่องถวายบูชาครั้งสุดท้ายที่สมบูรณ์ โดยทางพระเยซูคริสต์บาปทั้งสิ้นที่เราเคยทำได้รับการอภัย แล้ว แต่สิ่งเหล่านี้สำหรับผู้เชื่อที่วางใจในพระเยซูคริสต์ หรือเชื่อในพระเยซูคริสต์ ถ้าคริสเตียนคนไหนยังไม่มั่นใจว่าบาปของเขา ได้รับการอภัยแสดงว่ายังไม่ได้เชื่อหรือวางใจในพระเยซูคริสต์จริงๆในข้อที่เก้านะคะได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าโปรดให้เรารู้ความลับลึกแห่งพระประสงค์ของพระองค์ ตามความชอบพระทัยของพระองค์ที่ดำริไว้แล้วในพระคริสต์ พระคุณคือความโปรดปรานที่พระเจ้าหรือพระองค์นะคะ ได้ประทานแก่ ผู้เชื่อพระองค์ทรงช่วยให้รอด โดยการสมัครใจ ของพระเจ้า ความรอดมาจากความเมตตาและความรักของพระเจ้าเท่านั้นหากปราศจากพระคุณและความรักของพระเจ้าก็ไม่มีใครรอดได้แม้สักคนเดียวนะคะ การรับความรอดนั้น เราต้อง ยอมรับรู้ว่าเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือเราไม่สามารถรอดได้ด้วยตัวเองได้ แต่มีผู้เดียวก็คือพระเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถช่วยให้เรารอดได้ และทางเดียวที่เราจะรอดได้ก็คือความรักของพระเจ้าหรือความเมตตาของพระเจ้า ที่พระเจ้าจะประทานให้แก่เราผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ และพระองค์มีแผนการและมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะให้เราเป็นลูกของพระองค์ ที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับพระองค์และเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าเรามีความบาป ทรงรู้ว่าเราเป็นยังไง และพระองค์ก็ทรงทราบว่าต้องเสียสละพระบุตรของพระองค์แต่พระองค์ก็ยินดีที่จะเสียสละพระบุตรของพระองค์ และพระบุตร ก็เต็มใจที่จะเสียสละ ชีวิตของพระองค์เพื่อชีวิตของเราทุกคนจะได้รับความรอด พระวิญญาณทรงเป็น ตราประทับของพระเจ้าว่า เราเป็นของพระองค์และเป็นการมัดจำของพระเจ้าเพื่อรับรองว่า พระองค์จะทรงกระทำทุกอย่างที่สัญญาไว้ คือการประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ การที่พระวิญญาณทรงสถิตในเราแสดงให้เห็นว่าเรามีความเชื่อแท้ พิสูจน์ให้เห็นว่าเราคือลูกของพระเจ้าและทำให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่ทำงานอยู่ในในชีวิตของเราในขณะนี้นะคะ กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นเมื่อเรามีความเชื่อ และการวางใจในพระเยซูคริสต์พระวิญญาณได้เข้ามาในชีวิตของเราแล้ว และคนที่เชื่อ วางใจในพระเยซูคริสต์จริงๆเขาจะมั่นใจอย่างไม่สงสัยว่า เขาจะได้เข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าอย่างแน่นอนและในวันนี้นะคะก็อยากให้เราทุกคนกลับไปทบทวนกับชีวิตของเรา ว่าเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์จริงๆแล้วหรือยัง และพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ก็เตือนและหนุนใจเราให้เราทุกคนนั้น ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่เรา โดยการมีชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์ เพราะว่าในพระคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถ ช่วยให้เรารอดและเพียงพอสำหรับชีวิตของเรา ทุกๆคนในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อ ค่ะในวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรทุกคนค่ะ